คลิปนี้ผมเอาวงจรการต่อ ZK ห้าศูนย์สอง MT กับ ZK ที บี สองหนึ่ง มาฝากนะครับ ตามคอมเมนต์ที่ท่านผู้ชมแนะนำเข้ามานะฮะ วงจรเริ่มต้นที่แบตแพ็คลิเธียมไอออน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ ห้า แอมป์อาวร์นะฮะ สายดำแดงคู่แรกจากแบตจะไปหาแจ็ค ดี ซี ชาร์จนะครับ สายแดงไฟเลี้ยงจากแบตอีกเส้นหนึ่งนะครับ จะถูกตัดต่อด้วยสวิตช์ on off เพื่อที่จะมาเข้าแอมป์จิ๋ว ZK ที บี สองหนึ่ง สายดำจากแบตอีกเส้นจะต่อตรงมาเข้า ZK ที บี สองหนึ่ง ที่ขั้วลบของไฟเลี้ยงนะครับ หลังจากนั้นเราจะจ้ำไฟเลี้ยงจาก ที บี สองหนึ่ง มาเข้า ZK ห้าศูนย์สอง MT เราจะใช้แหล่งจ่ายไฟร่วมกัน จ้ำสัญญาณเสียงออกจากตำแหน่ง ซี สิบเจ็ด กับ ซี สิบห้า เป็นสัญญาณซ้ายขวา และก็ ground ของสัญญาณคือขั้วลบของ ซี สี่สิบ ฝั่ง ที บี สองหนึ่ง จะเป็นการต่อสาย ฝั่ง ห้าศูนย์สอง MT จะเป็นการต่อแจ็ค สามจุดห้า มิลมาเข้า AUX in ลำโพงซับเบสต่อเข้าตรงที่ Channel ซับบวกลบของ ที บี สองหนึ่ง ได้เลย ลำโพง mid high กลางแหลมคู่ที่หนึ่ง ลำโพงเสียงกลางจะถูกต่อตรงกับ speaker อาร์ แอล ของ ที บี สองหนึ่ง และในส่วนการต่อลำโพงเสียงแหลม ที่ขั้วบวกจะถูกต่อคั่นด้วย capacitor เสียงแหลมค่า สามจุดสาม ไมโคร ห้าสิบ โวลต์ ลำโพง mid high คู่ที่สองจาก ZK ห้าศูนย์สอง MT ต่อเหมือนกันกับ mid high คู่ที่หนึ่งนะครับ ก็คือเสียงกลางจะต่อตรงกับ อาร์ แอล ของ ZK ห้าศูนย์สอง MT และก็ลำโพงเสียงแหลมจะถูกขนานออกมา แต่ว่าขั้วบวกก็จะต่อผ่าน capa สามจุดสาม ไมโครเหมือนกันกับ mid high คู่ที่หนึ่งนะครับ ครับและนี่ก็คือวงจรการต่อพ่วง ZK ห้าศูนย์สอง MT เข้ากับ ZK ที บี สองหนึ่ง แอมป์จิ๋วบลูทูธนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
ฉีกทดสอบเรียนทดสอบเสียงสัก สองผลงานเพลงครับ